สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนายบาสบัสซิ่งนะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็วิ่งงานทุกวันครับ วิ่งงานทุกวัน ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเลยครับผม เพิ่งได้หยุดนะครับ ก็น้องใหม่นะครับผมคันนี้ คันวันนี้เจ้าน้ำเงินก็ไปวิ่งงานนะครับ วิ่งงานอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ แต่น้องใหม่นี้ไม่ใช่รถพัดลมนะครับผมเป็นรถแอร์หกล้อชั้นครึ่งครับ ผมพาเดินดูรอบๆรถนะครับผม ก็น้องใหม่ก็เอาไปทำสีมาใหม่ครับ แล้วก็แปลงหน้าแปลงท้ายใหม่ ก็ใครคิดว่าสวยก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยครับ นี่ก็ไปแปลงหน้ามาใหม่นะครับ ทำสีใหม่โดยช่างรัฐนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูครับผม นี่เจ้าอินซีครับขาวเรียบๆครับผม ไม่เน้นลายเยอะครับรถแอร์ เอาประมาณนี้แหละครับนี่ใครถูกใจเจ้าอินซีคอมเมนต์ได้ครับผมผมพาเดินดูรอบๆรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูที่ภายในครับ นี่ก็ทางขึ้นบันไดกลางครับผม มีที่ทิ้งขยะด้วยนะครับถังขยะนี่ครับ คันนี้เขาเรียกว่าทรงเอ่อมังกรนะครับ มังกรเชิดชัยครับ มังกรเชิดชัย นี่ก็อินซีอีกตัวหนึ่งครับ รถยี่ห้ออีซูซุนะครับ แต่เราเพชรลายสแกนเนียครับพาไปดูด้านหลังครับผม คันนี้แอร์ไฟฟ้านะครับคันนี้ไม่ใช่แอร์แขวนนะครับ แอร์ไฟฟ้าครับผม นี่ข้างหลังก็มีอินซีตัวหนึ่งครับแปลงท้ายมาครับวันนี้ไม่มีงานครับก็เลยว่างๆก็เลยอยาก ก็อยากถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เพราะว่าผมห่างหายไปนานมากครับ ผมก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับผมเครื่องก็นี่ครับประมาณนี้ ก็ทำเก็บสีเครื่องใหม่หมดนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะครับ ขออภัยเถอะมันเปื้อนนิดนึงครับ มีงานเจอแต่งานฝนตกนะครับ ก็เก็บสีเครื่อง เก็บสีหม้อน้ำเก็บสีคัสซีครับ แล้วก็เก็บมอเล่ครับ นี่จะเป็นคอมแอร์นะครับผมนี่ คอมแอร์แล้วก็ไดชาร์จไดชาร์จข้างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นไดชาร์จยี่สิบสี่ไดชาร์จเครื่องครับอันนี้ อันนี้จะเป็นไดชาร์จไฟสิบสองครับ ไว้เปิดเครื่องเสียงครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ของผมเป็นเครื่องเอ่อ Isuzu หก อาร์ บี หนึ่งสองเจ็ดห้า เทอร์โบครับ บอกบอกได้คำนี้ว่าหอนครับผม แต่ผมจะเอาคลิปไว้ให้ดูครับตอนที่ผมเบิ้ลนะครับ เสียงหอนเป็นยังไงครับ นี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ครับผม อันนี้แบตเตอรี่แอร์นะครับ แบตเตอรี่เอ่อเครื่องเสียงแล้วก็แบตเตอรี่เอ่อไฟยี่สิบสี่ไฟรถก็อยู่ด้านทางนู้นนะครับผม อันนี้ไฟแบตเตอรี่แอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงคอไอร้อนนะครับ คอไอร้อน คอยเย็นจะอยู่ด้านบนครับผม แผงคอยเย็นจะอยู่ด้านบนอันนี้เขาเรียกว่าแผงคอยร้อนครับจะอยู่ด้านล่างครับ บรรยากาศก็เย็นดีครับ ฝนไม่ตกครับ แต่ตอนออกงานตกครับ <laughs> อยู่บ้านฝนไม่ตก ฝั่งนี้ก็จะแคบหน่อยนะครับ เก๊ะนี้จะเป็นเก๊ะเก็บของนะครับผม ผมอาจจะเปิดไม่ได้ครับมันแคบ อันนี้เก๊ะเก็บของครับผม ก็คันนี้นะครับ ก็ช่วงล่างเป็น Hino แซด เอ็ม นะครับ Hino แซด เอ็ม เครื่องท้ายเครื่อง Isuzu หก อาร์ บี หนึ่งสองเจ็ดห้า Turbo ครับ แต่ <laughs> ไอ้สแกนเนียเนี่ยผมชอบลายมันเฉยๆครับ แต่รถผมไม่ใช่รถสแกนเนียนะครับ แต่ผมชอบลายสแกนเนีย คันนี้ก็ช่วงล่างถุงลมครับผม ถุงลมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเขาเสริมมามันเป็นถุงลมในนะครับ แต่ก็เสริมมาข้างๆเขาเรียกว่าถุงลมเขาเก้ง ถุงลมในเขาเก้งครับ ครับผม ก็ดูนะครับรวมๆก็สวยไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับผม ไปครับ ประตูของผมยังเป็นเอ่อไม่ใช่ประตูสวิงนะครับยังเป็นประตูรุ่นแบบปิดเปิดรุ่นเก่าเลยนะครับเนี่ย ก็จะแปลงก็ตอนเอาไปทำสีด่วนครับด่วนเอารถออกมาวิ่งงานครับก็เลยเอาแบบ เดิมๆไปก่อนครับ ถ้าผมพาเดินขึ้นชมข้างบนครับ คอนโซลผมก็ต้องไปตีมาครับเพิ่งไปตีมาเพิ่งไปหุ่มมาใหม่ครับพวกคอนโซลพวกนี้ คอนโซล มิก นี่ครับ ผมก็จะรถแอร์คันนี้ก็จะแต่งแบบสไตล์เรียบๆหรูๆครับผม มีวอลด้วยครับวอลไว้วิ่งงานขบวนครับผมสื่อสารกันนะ ครับผมประมาณนี้ครับ ข้างหน้า คันนี้เป็นบันไดกลางนะครับผมรถบขสเก่าครับคันนี้บันไดกลาง นี่จะเป็นไมค์สี่ตัวครับผมร้องแบบเพลงแบบจุกๆไปเลยครับ ข้างหลังนี่จะเป็น power นะ นี่ข้างบนครับผม ไฟเทคครับไฟเทคอันนี้ก็มีไม่มากเท่ารถเจ้าน้ำเงินนะครับเจ้าน้ำเงินมีตั้งแต่ ตรงนี้ยัน ท้ายเลยครับ คันนี้รถแอร์ก็ใส่ไม่ต้องมากมายครับแค่นี้ก็พอละ สำหรับผมนะครับ เบาะครับผม มีข้างหน้าก็มีที่วางแก้วนะครับ แล้วก็โทรทัศน์สามสิบสองนิ้วครับ ขออนุญาตวันนี้ขอไม่เปิดเพลงนะครับเพราะว่าผมกลัวติดลิขสิทธิ์นะ นี่ก็มีที่วางแก้วแล้วก็ที่พักเท้าครับ ข้างหน้าก็เป็นคอนโซลครับผม สวยงามไหมครับ ก็โอ้ผมก็ไปทำมาใหม่ ภายในไม่ได้ทำเลยนะครับภายในมาแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม จากเจ้าของเก่านะครับ ผมทำแค่สีข้างนอกนะครับ ตรงนี้จะมีบันไดกลางครับผมเดินลงบันไดกลางได้ครับ นี่ครับผมแผงคอไอเย็นนะครับ ผมถอดตะแกรงมันออกไปล้างนะครับผมขออภัยที่ยังไม่ได้ใส่นะ ผมเอาตะแกรงมันออกไปล้างครับ ฝุ่นครับผมต้องล้างทุกงานครับ เพื่อความเย็นนะครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้ครับผมข้างหลังเป็นโซฟานะครับข้างล่างก็จะเป็นตู้เบสครับ ประตูฉุกเฉินครับ หูหนวกกันเลยครับผมสี่ดอกข้างหลังเนี่ย นี่ครับ ภายใน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมอาจจะเปิดเพลงให้ชมก็ได้ครับผมแต่ก็ เปิดเพลงเป็นแนวแดนซ์นะครับ ไม่อยากให้มันติดลิขสิทธิ์นะครับผม ประมาณนี้ครับผมรถแอร์ฮะน้องใหม่นายบัส บัสเย็นบุรีรัมย์ครับผม สนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับผม ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย โซนบุรีรัมย์สุรินทร์โคราชนะครับติดต่อเข้ามาได้ครับผม ไปได้ทุกทั่วประเทศไทยครับเดินทางปลอดภัยครับ นี่เป็นไงครับผมภายในภายนอกก็ สวยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมก็ ขอจบคลิปนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมรีวิวเครื่องเสียงรีวิว ไฟตอนยามค่ำคืนให้ดูนะครับผม ครับผมจบขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ